วันนี้เตรียมเมนูเข้าไว้ แกงส้มชะอมทอด ก็ เลยไปเดินตลาดอยู่นิดหนึ่ง ปั่นจักรยานไปออกกำลังกาย ก็เจอดอกฟักทอง เจอดอกแคเข้า เอ๊ะ จะแกงชะอม แกงส้มชะอมทอดอย่างเดียวก็ใช่ที่ นี่นะฮะก็ได้ดอกฟักทองกับดอกแค นะมาใส่ ปนๆไป น้ำปลาร้า ขาดไม่ได้นะกระชาย นะก็ขาดไม่ได้ซอยซอยซอยใส่ต่างหาก เนี่ยนะฮะดอกฟักทอง นะหายากครับ ไม่ค่อยมีใครเอามาขายนะดอกแคก็ หน้านี้ไม่ค่อยออกดอก เนี่ยนะฮะทำน้ำแกงเสร็จนะอร่อยหรือไม่ก็ต้องขึ้นอยู่กับ เอ่อปลาเนื้อปลาโขลกกับน้ำพริก นะเดี๋ยวทอดชะอมก่อน ชะอมทอดก็ ทอดสักสองหน นะครับพอทอดให้เป็นแพ พอเหลืองๆสักหน่อย นะแล้วก็เอามา หั่นเป็นชิ้น สี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับเอาแค่พอคำแหละ นะเสด็จน้ำมันไว้ก่อนนี่นะฮะแล้วก็กลับมาทอดไฟแรงๆอีกทีหนึ่ง นะมันจะ พองกรอบเลย นี่นะ ได้ละเหลืองน่ากินเลยทีเดียว นะครับก็ได้ชะอมทอด นะก็เตรียม ใส่จานกว่าจะทำเสร็จก็พอดี ได้กินอาหารเช้ากลางวันรวบเลย นะขอสักถ้วยก่อน นะครับ เนี่ยกินไม่มากครับ ยอดผักนะกินมากก็ต้องระวัง นะครับแกงส้มราดเลย เนี่ยฮะถ้วยเดียวก็ คนเดียวนี่แค่นี้ก็อิ่มทั้งวันแล้วนะ นะครับ แกงส้มชะอมทอดนะแต่มีดอกฟักทองมาเสริมดอกแคมาเสริมด้วย นั่งกินตรงหน้าจอนี่แหละ นะดูข่าวไปด้วยนะ ในหัวเริ่มขาวข้างหลังอีกแล้ว